สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้จะมาสอนเรื่อง Comparison Operator นะครับ ซึ่งเป็นตัวดำเนินการที่ใช้สำหรับการเปรียบเทียบค่า 2 ค่านะครับ แล้วก็จะให้ผลลัพธ์เป็นค่าทางตรรกะจริงหรือเท็จนะครับ ในกรณีที่เปรียบเทียบแล้วนะครับ ค่าเป็นจริงนะครับ ก็จะให้ผลลัพธ์เท่ากับ true นะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วไม่เป็นจริงนี่ก็จะเป็น return ค่ามาเป็น false นะครับ ซึ่ง Comparison Operator นั้นก็จะมีนะครับ เครื่องหมายเท่ากับนะครับ ก็คือ equality นะครับ เครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับ inequality เครื่องหมายน้อยกว่านะครับ less than นะครับ เครื่องหมายมากกว่า greater than เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ less than or equal to นะครับ แล้วก็เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ greater than or equal to นะครับ ผมจะยกตัวอย่างโดยการนะครับประกาศตัวแปรมา 2 ตัวเพื่อนำมาเปรียบเทียบกันนะครับ จากนั้นก็ใช้ console.writeLine ครับ result นะครับ เปรียบเทียบกันระหว่าง number a กับ number b โดยใช้เครื่องหมายตัวแรกนะครับ equality นะครับ number a equal to นะครับ number b ตรงนี้ให้เราใส่วงเล็บเข้าไปด้วยนะครับ จากนั้นลองกด F5 รันดูนะครับนะครับ result เท่ากับ true หมายความว่านะครับ number a นั้นมีค่าเท่ากับ number b นะครับ 10 กับ 10 ถ้าลองเปลี่ยนเป็น 11 นะครับ แล้วรันดู จะพบว่าค่า return เป็น false นะครับ โอเคนะครับอันนี้เครื่องหมายเท่ากับ ฉะนั้นลองเครื่องหมายไม่เท่ากับดูบ้างนะครับ วิธีการก็ง่ายๆเลยครับ รันดูครับ ขึ้นค่าเป็น false เพราะว่า a กับ b นั้นค่าเท่ากันนะครับ แต่ในกรณีนี้ใช้ equal inequality นะครับ จึงได้ค่าเป็น false นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ less than นะครับ ลองรันดูนะครับ ตรงนี้จะต้องเป็น false นะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่า a กับ b นั้นค่าเท่ากัน ถ้าลองเปลี่ยนเป็น 9 ดูนะครับ ค่าก็จะเปลี่ยนเป็น true ทันทีนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นลองนะครับ ตัวต่อไปนะครับ มากกว่าตัวนี้ รันดูครับ ต้องเป็น false นะครับ โอเค ถูกต้องนะครับ ถ้าเป็น 11 นะครับ ต้องเป็น true นะครับ เพราะว่ามากกว่าอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับตรงนี้ จากนั้นมาดูนะครับ ที่อาจจะซับซ้อนนิดนึงมี 2 ตัวนี้นะครับ less than or equal กับ greater than or equal นะครับ ตัวแรกก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ ต้องเป็น false นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมากกว่าอยู่นะครับ เห็นไหมครับเป็น false ฉะนั้นลองเปลี่ยนเป็น 10 ครับ จะต้องเป็น true นะครับ เพราะมันเท่ากับนะครับ เครื่องหมายตัวนี้มันจะมีน้อยกว่ากับเท่ากับนะครับ ถ้าตรงกับเงื่อนไขใดตัวใดตัวหนึ่งมันก็จะเป็นจริงนะครับลองเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าดูก็จะเป็นจริงเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันน้อยกว่านะครับ ถึงแม้จะไม่เท่ากับก็ตามแต่นะครับ เห็นไหมครับ คือมันเข้าเงื่อนไขน้อยกว่า หรือเข้าเงื่อนไขตัวใดตัวหนึ่ง ต่อไปนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ ตรงนี้ต้องเป็น false นะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่า number a นั้นน้อยกว่า number b นะครับ จากนั้นลองเปลี่ยนเป็น 10 นะครับ เท่ากัน ตรงนี้จะต้องเป็นจริงนะครับ เพราะว่ามันเท่ากับนะครับ ถึงแม้จะไม่มากกว่าก็ตามแต่ก็เป็นจริงนะครับ เห็นไหมครับลองเปลี่ยนให้มากกว่าดูนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ 100 นะครับ ในกรณีก็ต้องเป็นจริงเหมือนกันนะครับ true นะครับ โอเค ในเลคเชอร์นี้ก็นะครับ ได้อธิบายเกี่ยวกับการเปรียบเทียบนะค่า ซึ่งเป็นค่าตัวเลขนะครับ เป็น comparing numeric value นะครับ ซึ่งในเลคเชอร์ต่อๆไปเราจะได้เรียนรู้การเปรียบเทียบระหว่าง string กันบ้างนะครับ โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันเลคเชอร์หน้านะครับ ขอบคุณครับ